สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเลาะชมบรรยากาศที่หมู่บ้านนะคะบ้านท่าลานนะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนะคะนวัตวิถีนะคะแต่ว่าโครงการก็ยังไม่เริ่มนะคะแต่มีแต่พวกร้านอาหารเนาะ โครงการน่าจะอยู่ในชุมชนหมู่บ้านแต่เมย์เคยถามแล้วเขาก็ยังไม่ขึ้นนะคะแต่ตรงนี้จะมีวิวสวยนะคะมีติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะเดินเข้าไปนะคะตอนนี้ก็พาเลาะชมบรรยากาศตรงด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะมี ร้านอาหารนะคะ อยู่ติดกับชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะร้านอาหารลุงนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็อยู่ด้านข้างของอบต.ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆก็มีร้านอาหารลุงนิดกับร้านอาหารกระแชงมอนเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะถึงประมาณสองทุ่มนะคะสองทุ่มสามทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะก็เปิด สายนิดนึงนะคะ ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ เดินชมกันนะคะสวนหย่อม เดินชมดอกไม้สวยๆนะคะ ต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะคะ ก็มีต้นไม้ดอกไม้หลายพันนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ระหว่างร้านอาหารกระแชงมอนกับร้านอาหารลุงนิดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นร้านลุงนิดจะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มสามทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะทางเข้านะคะก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วด้านในก็จะเป็นร้านอาหารกระแชงมอนนะคะ ก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองที่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมต้นไม้นะคะต้นไม้ดอกไม้ต้นไม้มงคลดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะเลาะไปชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามเช้าด้วยกันกับเมย์นะคะ เอ่อ เดินเลาะ เดินเลาะไปนะคะ เดินเลาะเข้าถุงซอยนี้นะคะ ข้างๆร้านอาหารลุงนึกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีช่องเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นเรือเรือเก่านะคะ เรือที่ใช้สัญจรสมัยเก่านะคะ ก็ร้านลุงนึกก็เอามาตกแต่งตั้งไว้ให้ อ่า ว้าว ตรงนี้ <laughs> เหมือนกระทงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามเลยนะคะ ไม่ทราบเดินไปได้หรือเปล่าคะนี่ นี่นะคะ ว้าว สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโซนของร้านอาหารลุงนึกนะคะ นู่นก็เป็นแพเก่านะคะ เป็นแพร้านอาหารเก่าที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำไว้สวยงามนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปต่อกันที่ริมน้ำนะคะ ไปต่อกันที่ริมน้ำค่ะ เราก็ไปเลาะชมบรรยากาศที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดนั่งถ่ายรูปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เรือเขาเรียกเรือกระแชงมอญนะคะ เรือกระแชงมอญนะคะเพื่อนๆค่ะ เรือกระแชงมอญนะคะ ก็มีที่นั่งถ่ายรูปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็การจัดภูมิทัศน์ใหม่นะคะนี่นะคะ สวยงาม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ของอบต.ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้ามีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ สดชื่นยามเช้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนมาตกปลากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช้านี้ก็ที่ท่าน้ำนะคะ อบต.ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น้ำก็ขึ้นสูงเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็ได้เห็นข่าวบอกว่าน้ำเหนือ น้ำเหนือเริ่มระบายมาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกกันต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็มีคนมาตกปลานะคะ วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะดูสีน้ำนะคะ สีน้ำแบบเป็นดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสีเป็นดินเลยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศน้ำแบบโอ้โหแบบ น้ำป่าไหลหลากมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศเช้านี้ที่ท่าน้ำอบตตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็พาเลาะมาชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้าตรงนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แดดเริ่มโผล่แล้วนะคะพระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้ว <laughs> สายแล้วแต่ว่ามันครึ้มๆนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much, my friend, for your support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.